กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคน นี่ก็มาพบมาพ้อกับสาวน้อยพาม่วนเนาะ พบมาพ้อกันอยู่นี่ก็อยู่ทงไห่ทงนาเนาะกำลังย่างเมื่อกับน้องมะนาวพวก น้องมะนาวไปหาหน่อไม้ หาเห็ด สิลัดไปใส่นาน้องมะนาวแหละเนาะ เลาะเบิ่งเขาน้องมะนาวเลย น้องมะนาวสบายดีน้องมะนาว สบายดีไปย่างย่าง ได้เต็มกระยังน้อยเลยเด้อพี่น้องหน่อไม้เพิ่น ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด สาวน้อยย่างกับน้องมะนาวเนาะ ตู้สีกับตู้คำขี่รถจักรเมื่อก่อนเลยพี่น้อง ให้ สาวน้อยกับน้องมะนาวย่างเพิ่นนะ พวกผู้ชงตู้ขี่รถเมื่อก่อน สาวน้อยก็ย่างลัดมานี่ก็เลยถ่ายบรรยากาศทงไห่ทงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สิลัดไปใส่หน้าน้องมะนาว เดี๋ยวจิถ่ายรีวิวเขาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เขาน้องมะนาวเนาะ ถ่ายบรรยากาศ อากาศยามแมลงดีดีพี่น้องลมพัด น้องมะนาวพายางพ่อพี่น้อง เมื่อยเนาะน้องมะนาวเนาะ เมื่อยเนาะวายางนี่ ป้าคือตายแบบนี้เขา เนาะ มันติดนี่ประจำน้องมะนาวใส่พุยลายประจำ หญ้าโพดโพเนาะ หญ้าลายเลย ย่างถ่ายรีวิว ตรงไห้ตรงหน้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปหาหน่อไม้กับลงป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมานี่ จนจิบ่มีแห้งย่างเนาะมะนาวอะ ปู่เพิ่นพาลงป่า น้ำกับบริพากันถืออีกบ่ เกือบย่างบ่ฮอดเถียงเนาะ โพดโพ ย่างมาแต่ป่าแล้วยังย่างมาบ้านเด็กเนาะเฮา สบายแต่พวกตู้ค่ำกับตู้ซีเนาะ ขี่รถจักรเมื่อพวกเพิ่น ตอนเช้าพวกสาวน้อยกับน้องมะนาวกับสิขี่รถจักรรถเอิ้นรถไถออกมาเนาะ เพราะว่าเอา ออกมาส่งไว้อยู่หน้าให้ปู่กับย่าเพิ่น แม่นแม่นไปทาง พอสาวน้อยกับตู้คำสิลงไทยลงไปหาเงินหาคำเลยเนาะ เลยเอารถไถ ออกมาส่งไว้อยู่หน้าให้ปู่กับย่าเพิ่น พอผมมีคนนอนอยู่บ้าน ปู่กับย่าเพิ่นก็สินอนแต่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเด็กชายสมรักกับผีกองก้อยน้อยออกมาส่ง ให้อยู่กับปู่กับย่า บัดยามเปิดเทอมบ่เลยเนาะย่าเพิ่นสิเข้ามานอนอยู่บ้าน พาเด็กๆมานอนอยู่บ้านเข้าโรงเรียนปู่เพิ่นก็สินอนอยู่นาผู้เดียวบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปทางใดน้องมะนาวนะ เจ้าคือป้าคอยมาหกแท้ โอ้ยโยโยของเครือข่อย หลัดใส่หน้าน้องมะนาวเนาะ น้องมะนาวเพิ่นพาหลัดมานาเพิ่น โอ้ย เสียงบริษัทภาพบนิ่งกับกะขอโทษขออภัยนะพี่น้องสาวน้อยใส่มือจับไปจือบ่ได้มี ไม้เซลฟี่หรือไม้กันสั่นใดๆทั้งนั้น อย่างตามน้องมะนาวน้องมะนาวพากันเมื่อเนาะพี่น้อง แถวนี้นะน้องมะนาวไปตายได้เฮ็ดแท้
อืมเขาหลายอยู่
เพราะว่าเฮ็ดมันมักออกแบบนี้ได้เห็นบ่พวกเฮาได้มานี่กะ เฮาแนมเข้าไปเฮ็ดเต็มอยู่สิเก็บอยู่น้องมะนาว ป้าหน่อไม้นี่คือใหญ่แท้น้องมะนาว มึงแน่ ใหญ่เลย คือหอมเฮ็ดน้องมะนาว
อืม
เออคือหอมเห็ดบวกว่ะ
ลม
อย่างเทิงเป็นยังน้องมะนาว ลมก็ลม
เสียงแบบ
เจ้าบ่อย่างเทิงเลยเนาะ ไปอย่างลุ่มแบบนั้น ลมก็ลม ขี้ดินกำลังเหนียวๆเลย หน้าไผ่อันนี้นะน้องมะนาว
มาลุงสอนมอน
เออ ฮอดหน้าน้องมะนาวเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้บางหยาลายแท้เนาะ
สูงให้มันคิด
เต็มเบิดขาส่งข่อยบางแน่
ไม่ได้หยาหรอกไม่ให้หน้าแบบนี้
ป้า โพดว่าหยาแท้นี่
หยาไร
ส่องมึงเฮ็ดปวกน้ำในน้องนะแนมเข้าไปเต็มเลยว่ารวยพวกเฮา เก็บสองคน ก็ต้องญาติกันคือเก็บกับพวกตูสีตุคำ
หยาแบบนี้แล้วก็อยู่ไหวเนาะ
โพดโพต้องสีดเอาอย่างเดียวเด้อพี่น้องมีข้าวน้องนะข้าวน้องมะนาวนะพี่น้องมึงเนี่ย สิงามแต่ไห้นั่นเนาะไห้ติดต้นมะข้อนะค่อยว่า มันนี่ก็งามเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวน้องมะนาวโอ้งามบดนี่ นี่เด้อพี่น้อง งามพู ต้นใหญ่เนาะอยู่นี่
หยา
หญ้าลายเนาะ มึงพี่น้องแต่แถวนั้นหญ้าลายเนาะมึงแน่ที่แนมเห็นมีแต่หญ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง หญ้าลายกว่าเข่าท่วมเข่าเพิ่นเลยเนาะ
อืม
ปาดโต ลกก็ลกบ่ไหวแล้วเนาะนี่
เอาไว้เด้อ
<laughs> ต้องสีดเอาน้องมะนาวแบบนี้นะ หญ้าลายกว่าเข่าแล้ว ผู้ นี่แต่หญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง หญ้าเต็มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง หญ้าเขาเรียกหญ้าอย่างนี้คือลายแท้
ไม่เห็นลูก
ป๊อดโผดโพหญ้าเด้อไห้นี่แห้งกระบ่มีฮอดต้นเข่าเนาะไห้นี่
นี่
ป๊าดผมเนาะ มีแต่หญ้าทางนั้นเลยผู้ หน้าน้องมะนาว ต้นมะตาล ข้ามนี่บ่น้องมะนาว พวกน้องเตอน้องเอ็มเมื่อละมั้งเนาะ ทำเลย
เสียงเรื่องหน้ากัน
เอาเชียมไว้อยู่หน้าบ่นะ บ่ยานคนหลักบ่ เอาไว้แต่อยู่หน้าตลอดติ อืม ลงทางใดบัดนี้
เมื่อกี้บนเขาว่าเบิ่งถึงว่าเบิ่งมันนี่ก็หยาเต็มหมด
บ่ได้มาเบิ่งแต่เฮิงแล้วบ่นะ โพดว่าหญ้าเนาะ
ไม่ได้กินดอกเหรอ
ได้อยู่หักชิดบ่ได้ปะได้และหักหญ้าโพดโพเฮ้ย หญ้ามันลายกว่าเข่าแล้วจ้ะน้องมะนาว ลกกะลกบ่ไหวแล้ว มันท่วมเข่าเจ้าเบิดเลย โอ้บักหญ้าเต็มเบิดชงนะพวกนี้เนาะ ได้ ได้บ่หลายก็อาศัยเอาน้ำหมูแหล้วเนาะคือว่าไปดำช่อยป้าป้าเพิ่นสิแบ่งให้บ่
อืม
ซะน้อยเบิดแฮง ปีนตะพังห้วย เมื่อยบ่ไม่น้อย ยังบ่ได้เมื่อเด้น้องเตอ
อืม
แต่แม่เธอกับน้องแอมเมื่อแล้วบ่จ๊ะ ยังแต่น้องเตอบ่ได้เมื่อ
ยังอยู่ถึง
ฮะ
ยังให้ลูกอยู่
เด้ฮะ เธอสิเอาเชียมไปเมียนบ่ ไปเชียมไว้แล้วก็ย่างเมื่อบ่ ฉันสิได้ถ่าเธอ โพน้องแอมกับน้องเตอ
จะมือก่อนวะ
อืมสิย่างเมื่อก่อนเด้อ โอเค เขาเจ้าได้เฮ็ดปวกจากเนาะ แม่เข้าเพิ่นงามงามเนาะเนาะ เข้าแล้วงามเลยเนาะอยู่นี่เนาะ พวกเรางามเข้าสะอ่อนเด้ ได้เข้าแล้วเราแบบนี้
ได้ลำเนาะหญ้าก็ลายไปได้เนาะ
อ๋อ แม่นและหญ้ากับลายดำนะหญ้ามันจิบลายคือหวาน
เดี๋ยวนี้ก่อน
ไปไป เมื่อก่อนเด้อ โอเค น้องมะนาว ไปเที่ยงก่อนนะพ่อแม่พี่น้องน้องแอม น้องแอมน้องเตอสะน้อยสิย่างก่อน ย่างถ่ายข่าวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ น้องมะนาวเพิ่นสิแหวหา ไปน้องเพิ่นก่อน โอ้ยสะน้อยสะอ่อนข่าวเนาะพี่น้องงามค่ะ เพิ่นสิแล่นมานำยังอันนี้ไปแม่เมื่อแม่ มาน้องมะนาวแล่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สะน้อยก็สิถ่ายอีกอย่างน้อยหนึ่งเนาะ ถ่ายบรรยากาศถ่ายข้าวทงไห้ทงหน้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกจ้าน้อย พอจะน้อยก็ย่างพอเดียวแล้วมันน้องมะนาวเพิ่นแวเทียง มันค่ำแล้วชาวน้อยบ่ได้แวดำดอก ผ้าเมื่อปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้อยู่เฮือนนะพ่อแม่พี่น้อง ตุกคำเพิ่นเมื่อก่อน แกงหน่อไม้มันแรงเนาะ แกงหน่อไม้กิน หน่อไม้ที่ไปหากับ ตู้สีตู้คำเนาะเนาะ สะออนเข่าเบิ่งงามงามเนาะ หน้าตีนบ้าน เขาก็สีงามหน้าบ้านนี่เขางามแล้วพี่น้อง ทุกคำว่าสิเอารถมารับสักหน่อยสิลงย่าง ย่างสิบ่ฮอดเฮือแต่พี่น้องเอ้ยเมื่อยไกลเลยเลย โดนโดนจะถ่ายเธอหนึ่งเนาะจักสิถ่ายยังเจ้าน้อยก็ได้ ถ่ายลิ้นถ่ายหัว ก็ย่างมาเนาะพี่น้อง น้องมะนาวย่างน้ำหลังพุ่นแหละ กับน้องเตอน้องแอม ไม่ ว้ายเมื่อย สน้อยก็สิจบคลิปสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องฝากให้เด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวน้อยเนี่ยเนาะเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ